สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ EQ Gamer นะครับวันนี้จะพามาเล่น เบสบอลกันอีกแล้วนะครับวันนี้มาอยู่กับแมปเบสบอลนะครับในเกม Roblox โอ้โหตรงนี้โอ้ยเก็บช้ามาก หนืดมากหนืดมากหนืดจริง เหยียบไม่ได้เลยนะ เราอย่ามัวแต่เก็บ เราต้องดูด้วยว่า นี่มันเหรียญตู่จีนปะ มาดีแน่เลยมา เอาไปกินดอกนึงเอ้ยอ่ะ เดี๋ยวดูตั้งแต่ มันหัก อย่าเข้ามา เวรกรรมกด เวร โห คือเมื่อกี้ ตีแล้วใช่ไหม คือตะเกียกดบล็อกแล้วแต่อะไรเปล่ามันตาย ตาย รู้สึกอุ้ย เรามาดูกัน กดเร็วๆไอ้ย ไอ้ยตอนนี้เหลือแค่ ไอ้ย โอ้ยคนนี้ตีเก่งมาก ตีเก่ง คนนี้ชนะ yes sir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  เกมจะเริ่มใน11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0วิโอเค ไปเริ่มแล้ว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 เริ่ม โอ้โหหมดแต่เก็บ ไอ้ยาสมน้ำหน้าไม่ได้เก็บหรอก อย่า อินโนชัน เคสมาละเกละเก เอ้ยอย่า เพิ่มหยุดมันหยุด อุ้ย เฮ้ยไอ้แหน่ไป ตีก่อนเราต้องอยู่ไกลๆเพราะว่าบอลมันตีเร็วเลย นี่ไปเอาไปกิน ตอนนี้คนยังไม่ตายเด้อ มันจะชอบตีมา เอ้ยเออเอ้ยแหม มันตีเร็วมาก ผมไม่เข้าใจว่าตีเร็วมาก มันต้องตีเร็วอยู่แล้วแหละ แต่เปล่ามันตีเร็วมันตี ผมจะกดบล็อกเร็วๆไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ถนัดการเล่นเร็วๆแต่ผมลงคลิปไปแล้วเพราะว่าลงคลิปช็อตแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูอ่ะตอนนั้นน่ะผมตีบอลเร็วไง ตีบอลเร็วมาก ตีบอลเร็วมากเลยใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้เลยเป็นช็อตเด้อ ช็อต เป็นคลิปช็อต คลิปสั้นๆเอง โอเคทุกคนมาเริ่มกันเริ่มเกมแล้วเริ่มเกม อ้อยอ่ะ เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ เราจะไม่เก็บให้มันเสียเวลาเพราะเดี๋ยวเราจะตาย มีคนตายไปแล้วอีกหนึ่ง เราขอเล่น เฮ้ยอย่าตีมาหาเราไม่งั้นโดนนะ นู่นไปเอ้ยมีคนตายไปแล้ว โอเคเราต้องอยู่ตรงนี้ ไอ้เยอะเกือบไม่รอดโอ้โอ้โหโอ้โหตีมาหา ลืมไปว่าตรงนี้มีคนดิ บอกเลยตีเร็ว เราสามารถตีได้ ให้เรากดเตรียมตัวกดบล็อกเลย โอ้ยเยอะโอ้ยเยอะ อีแน่ แม่กดไม่ทันกดไม่ทันกดไม่ทันอีกแล้ว แต่ทุกคนก็ต้อง แต่ผมยังเล่นไม่เก่งครับ บางคนอาจจะไม่เข้าใจก็โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะ บางคนบอกว่า ใครบอกว่าพี่เล่นยังไม่เก่งหรอ ใช่พี่ผมยังเล่นไม่เก่งครับเพราะว่า ยังเล่นไม่เก่งครับ ก็คือ เพิ่งมาเล่นได้ ตอนไหนหรอ ช่างเถอะเดี๋ยวไป รอบสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุด เดี๋ยวเพิ่มเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะ ตีสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้ามันตีมา ตืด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  ฮ่าฮ่า เราแย่งแบบรัวๆ ดูด้วยดูบอลด้วยดูบอลด้วยไม่ใช่ว่าจะเก็บ ถ้าบอลมาหาเราให้เรารีบกดเลย เอ้ยเรากลัวบอลเรากลัวบอลมาหา เนี่ยนะมันจะตีเร็วเนี่ยมันจะ เกือบกดไม่ทันแล้วเมื่อกี้ เอ้ย เออสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าเอ้ย เอ้ย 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 โอ้โห เมื่อกี้เกือบชนะแล้ว แต่ แต่อะไรเปล่าแต่อะไรเปล่าตาย เอ้ยเอ้ยเอ้ยขอเลขขอเลข เกมนี้เป็นผมจะตึงตึงตึงเจอต่อกับต่อปกชมมาชุมเดียว โอ้เพลงเดิมเลยตึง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  เร็ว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 หน่อยดีเร็วเร็วหน่อยดีรอบนี้เราไม่เก็บละ มันใช้ผลดีมันใช้ผลดีมากมันใช้ผลดีไม่ใช่ มันใช้ดาบดี แต่ผมเอ้ยเอ้ย เดินเราต้องดูบอลด้วยถ้าบอลเป็นสีแดงแล้วมันมากำลังหาเราให้เรากดบล็อก ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ ก็ไม่ต้อง แต่การสุ่มดาบผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าสุ่มยังไง ทำการอยู่ข้างอุ้ยตีแบบเดอะแฟตเลย ตีบอลแบบเดอะแฟต อย่าตีมาหา อย่า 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 อย่ามาหาเรากลัว เล่นอีกรอบหนึ่งเด้อ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมันอยู่สายมันอยู่สายเตรียมตัวกดเลย รู้สึกว่าบอลน่าจะหา ไอ้ยา บอลมาหาอีกแล้ว ให้เรากดบล็อก นะ ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา โอ้โหตาย โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ตาย บอกเลยตาย